สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมส์ดินระเบิดนะครับ วันนี้เราพามาชมรถ อัดกินตะขาบของเสี่ยอาร์ตนะครับ ขับด้วยเสี่ยเดชครับ นี่ครับเสี่ยเดชครับ โอ้ ย้อนแสงนะมองไม่เห็นคนเลย มา เบาะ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  มาเลยมาเลย ขับโดยเสี่ยเดชของเรานะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องเดก้า 6HE1 นะครับ 195 แรงครับ โอ้ครับ โอ้ หม้อน้ำ โอ้อันหนึ่งเป่าอันหนึ่งดูดครับ จะเดินช่วงล่างนี่เป็นจะเดิน10นะครับ โอ้ ดับเครื่องแล้วเงียบเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราเปิดดูเครื่องให้ดูครับ ตอนนี้เจเดชก็ เปิดเครื่องให้โชว์เดี๋ยวเราขึ้นดูเครื่องครับ นี่ครับ นี่รหัสเครื่อง 6HE1 ครับ 6 สูบครับเครื่องเดก้า195เทอร์โบครับเทอร์โบ1ลูก สวยครับ เครื่องถือว่าใหญ่อยู่นะพี่น้อง นู่นเป็น กรอง หม้อน้ำครับ อันพุ่นปั๊มยังดิ พุ่นปั๊มยัง
ใช้
พุ่นน่ะปั๊ม
ปั๊มปันตุ
โอ้
งั้นนั่นแหละอันนั่นแหละ
บ่ อันนี้จะเป็น ปั๊มตู้ครับอันนี้ก็ปั๊มตัวเดินอันนี้น่าจะ ฝั่งขวานี่ฝั่งนี้นะนี่ฝั่งซ้าย ตัวนี้ซ่อมครับอันนี้ผมแกะซ่อมแล้ว พอดีแกนข้างในมันหักครับ แกนเผาปั๊ม แต่ด่วนครับแต่ด่วนหนึ่งอันครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยครับคันนี้ครับ อูดังครับ อูแคนดงครับแถวแคนดง คืออันนี้เราจะหาไปให้เขาต่อทุกอย่างคือตู้เราก็หาไปเอง ตู้เราหาเองเป็นบ่ ตู้หาไปให้เองบ่หรือ
จากแลจนปี
ตู้เราก็หาไปเองครับ ของแรครับแล้วก็ช่วงล่างเครื่อง หม้อน้ำ แล้วก็ถังน้ำมันครับ กรองคือเราก็หาไปให้คือไปให้อู่เขาต่อขึ้นโครง ทำตัวปาก ใครสนใจอัดฟางครับแถว ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลครับติดต่อได้ครับ ติดต่อที่ เสี่ยอาร์ตครับติดต่อมาที่ผมก็ได้ครับ หรือเดี๋ยวถ้าใครสนใจครับ จะอัดฟางเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ ข้างล่างนี้ให้ครับ ใหญ่อยู่นะพี่น้อง นี่ก็เป็นรถเสี่ยอาร์ตครับโตโยต้าครับ ตัวแรงครับ ตัวแรงตำนาน
เบอร์ บอกอ๋อ
สนใจก็ เบอร์โทรครับเบอร์โทรติดต่อครับสนใจอัดฟางครับ080นะครับ460ครับ4722ครับ เสี่ยอาร์ตครับสนใจติดต่อมาได้ครับ เขต สุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลนะครับ ราคาเป็นกันเองครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างคลิปให้เองครับ คันนี้ยังไม่มีเทรลเลอร์ย้ายนะครับ เช่าเขา เช่าญาติกัน เบ็ดเสร็จคันนี้จบที่เท่าไหร่เซเดส เบ็ดเสร็จ ล้านเท่าไหร่1.2 ล้านครับคันนี้1.2 ล้าน 1.2 ล้านเลยก็ โอเคครับ 1.2 ล้านราคา พอจับต้องได้ครับ น้องว่าไงครับ สวยไหมครับ ติชมได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ตู้อัดนะครับนี่ คอใหญ่นะครับ ตู้เป็นตู้อินเตอร์ครับ นี่ ใหญ่นะพี่น้อง อันนี้ใส่ฟางอุ้มฟางได้ประมาณ100ก้อน นะปีนี้พร้อมวิ่งเต็มที่ครับ ชุดมัดครับชุดมัด อันนี้ก็ เป็นที่ใส่เชือกนะครับ แต่ออกมาแล้วครับล้างจอดครับ รอ คันนี้ก็จะรอเปลี่ยนตัวเดินเป็นตัวเดิน12ครับเดกิน ดู control ครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เดินซ้ายขวา เดินซ้ายขวาครับอันนี้เร่ง อันนี้ยกคอ ยกคอนะนี่เป็นสวิตช์แต่ แล้วก็อันนี้ เปิดตู้ เปิดตู้เปิดปากครับ เปิดตู้กับเปิดคอพร้อมกันครับ นี่ ห้า control นะพี่น้อง ไม่เยอะเหมือนรถเกี่ยวนะ สวิตช์ไฟ สตาร์ท กีความร้อนก็มีครับนี่ เฮ้ย สวยงามครับสวยงาม ถือว่าสวยนะพี่น้อง จะ ทำสีได้โอเคเลย ใบแท็กก็เริ่ม ผุพังหมดแล้ว แต่ก็ได้เปลี่ยนนะ โดยรวมผมก็ว่าโอเคนะพี่น้อง สวยงามครับ ดูนะ เอาดูข้างหน้า ถ้าเปิดข้างนี้ออกก็หมุนกลางปีกออกเลย ฟางใส่ได้3ที่ครับ ซ้ายขวาก็ข้างหลังครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ